เซนซีดันลอง
ชิวเว้ย
กูคงอย่าไปเครียดเว้ย
นี่โดนก็นอนเร็วอ่ะเอาไว้
8-0
ชิวๆอะไปไม่ต้องซีเรียสด้วย
เดี๋ยวพี่ไป
แค่สองแมตช์ใช่ไหมในวันนี้
我方防守。
ใช่พี่เอ๊ะซ้อมเสร็จใครกดแรงตอบปะเนี่ยพี่บาสกดเปล่า
你不用跟我说
กด
不管你有
มาครับ
多奇妙的安排，伤我都在所难。
ชิวเลยอะชิวๆมากชิวมาก
คือแบบว่าตอนนี้แบบมันปัญหามันต้องแก้เยอะ
พี่ไผ่
ตอนนี้
พี่ไผ่เล่นเอป่ะพี่
ฮะ
ผมเล่นบี
เออได้
พี่ไผ่เล่นไหนเล่นเอเลยบีผมเล่นผมต้องเล่นบี
ตอนแรกไม่มีแผน retake ไม่มีแผน post plant ตอนนี้ไม่มี IGL เออ ดีว่ะ ไปเรื่อย
ไม่เป็นไรนะ
โตพูด
นี่ไงเรามีไอเดียไผ่นี่ไง
ไม่
ใช่ไหม
แต่พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไงพี่ว่าจะมาคุยกับโอ๊คอยู่อยากให้โอ๊คเป็น
ๆกูแล้วผมเล่น duel นะพี่
เฮ้ย
มันมาบีแล้ว
บีนะ
เดี๋ยวที่ไวเปอร์ตัวเลิฟ
ตั้งถอยเลย
ตัวท้ายแล้วตัวเลิฟ
สวย สวยสวยสวย
ลองมี
เข้าวางไหมแฟดวางไหม
ทั้งหมด
ยังเราแบบ
ไม่เข้าหรอก
มันไม่เข้าเลยเอ้ยมัน
รู้ผมแล้ว
เราเข้านะเข้านะเข้านะบีนะ
ผมถอยได้ผมถอยได้
แฟดออกเลย
ออกได้ออกได้ออกได้
โดดเข้าเลยแล้วค่อยปาแฟดออก
แพ้แล้วแพ้แล้ว
放烟幕，
爆能器落在 B 区，
เจ็บเจ็บเจ็บเนี้ยเลยนึงเนี้ยเลยไอ้โบไอ้โบเนี้ยเลยโอ้โหทำไมเป็นงั้นวะ
โอ้ยเหี้ย
爆能器已部署。
หมอมันนานจังวะ
มีแฟดมีแฟดอะนะ
โยน
แฟดเลยพี่
ออก
ขวาใกล้เลยโซ่
最后一人，
ไม่แพ้ได้ไงวะ
攻方获胜。
เปิดไปแม่ง
雷兹，你闹得这么疯，却一点都不怕伤到自己。
เฟซี่มันเอาเรื่องจัด
ตึงเนี่ยพี่เบรกมันไม่ได้เลย
เบรกหมดแล้วเว้ยเบรกจังหวะเยอะมากนะ
เฮ้ยถ้ามันโยนแฟดข้ามหลังคาตรงนู้นมันจะโดน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอนะมันเอ
โอ้มันตาบอดจริงปะเนี่ยกูถามจริง
最后一人
ไม่จริงไม่จริง
ตายอะ
หน้าแม่งอย่างขาวไอ้เหี้ย
ยอมว่ะขอว่ะ
你们在哪里？
标记一个。爆能器已部署。
我方重生点有多名敌人。
เออเฮียพลาดไปปะ
完美团灭。
ดีน้อง เชียวเชียว เอาไปเล่นจังหวะครับ
Full buy full buy
上子弹。
จะกินไหม
เฮ้ยเอา
เอาไปค่ะ
ไม่ซื้อครับ
ไม่ซื้อโดนต่อย มันไม่ดันสู้กันนะมันเป็นบีตันอะ
别让他们得寸进尺。
ติ้งบนไหน
บีเงียบ
ลองบี
มีตัวนึง
ฮุก้าฮุก้าวินโดว์มา ตันมา
โยกไปช่วยเพื่อนไป
แบบพี่เก็บออกก่อน
โอ้โหมันทะลุไฟมายิงกูไอ้เหี้ย จริงจริง
รอพี่ก่อน
ปั๊บต้องสู้ปั๊บโอ้ปั๊บไม่น่ารีบยิงเลยนะตัวดิ
ไม่น่ารีบยิงเลยกู
强化信标开启。
อุ้ยปืนลั่น
ไม่ได้
โอ้โห
最后一人。
พี่สู้ไม่ได้เลย
爆能器已部署。
โดนเดียวเลยเว้ย
เกมมันไม่ได้มีอะไรด้วยมัน ได้ข่าวมันเข้าไซต์ทุกครั้งเราได้ข่าวตลอด
ไปวิ่ง safe เลย
ไม่รอแล้ว
เก็บปืน
攻方获胜。
เอ๊ะทีมนี้เมื่อก่อนเราก็เคยซ้อมกับมันเอ๊ะ
เออสุดสิจอได้เลยไหว
นั่นเราชนะ
พี่ไผ่สโมกลองได้ปะ พี่ลองอ่ะ
น้ำโยนสแกนไปตรงไหนก็ได้ที่หนึ่งให้มันได้ข่าวที่ ปกติได้ข่าวไหนมันก็เข้านั่น เฮ้ยแฟนทอมเว้ย ดี
发射烟幕。
ไม่เจอนะ
กูเลยห้องน้ำด้วย
ไอ้สโมกเอนะสโมก
เดี๋ยวมันเข้านี่พี่มันเข้านี่
给你强化包。面对炼狱吧！
爆能器落在 A 区。
โอ้โห โดนหลังยิง
รอ retake แล้ว
มัน80เลยเฮ้ย โอ้โหทำไมเป็นไงวะ
爆能器已部署。
รอแป๊บนึง
80รอบเดียว
มีแรม
投放烟幕。
最后一人。
เออไอ้เหี้ย
โอ้โห
就剩我了。
แรมพี่
燃烧弹，
เอาละ
เฉียดมาแล้ว
清除。
สวยครับ
เซฟเลย ว่ามัน
攻方获胜。
伤大了，
อุ้ยโหเกือบ
ขวาแล้ว
我的大招好了。
月月，你说什么？我不能听歌了，兄弟。上子弹。上子弹。上子弹。上一个梦境师交给我。你们躲不掉的。
ระวัง B นะ Viper ไม่ได้เซ็ต wall
บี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 
ลองลองลอง
发射烟幕，
เออปั๊บเราสแกนเหมือนเดิม
Windows
ไปไม่ไหวถ่ายไปเลยปั๊บ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้านะเข้าเข้านะ
必须有敌人，我来抓
ไปเลยปั๊บสแกนเลยปั๊บ
รอก่อนได้ไหมรอก่อนได้ไหม
ไม่ได้วะสแกนมาแล้วสแกนลองมาแล้ว
上子弹，
รอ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 กูอ้อมก่อน
烟火
มันต้องสแกนนี่
上子弹，
ของครบนะ
ยังไม่แพ้นะ
ไม่ได้วาง
รับ
ไปแล้วไปแล้ว
วาง
วางแล้ววางแล้ว
เดินเอลโบนะ
爆能器已部署。
放烟幕，
เดินเดโบเลยกูมา
รอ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 
必须有敌人
เลยเดินหน่อยทำมาทำอะไรกันหน่อยนะ
信标开启，
ตัวรอตัวนึง
โอ้ ลองตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งกูไม่รู้ข่าวอะ
แฟดนะแฟดแฟด
โดนแฟดกันอะ
รอสองเลยมั้งอะไรอ่ะก็รอแล้วอ่ะกู้คนนึง
กูโดนแฟดสามเลย
กู้ได้ปะพี่ส่งลูกกู้ได้ปะ
ไม่มีวิงแมนนะ
还剩一名敌人，
เดี๋ยว ตัวนี้วินโดว์ไป
最后一人，
กู้ยาวเลย
เลยกูไปเลย
抱歉，
สวย
白
力挽狂澜。
安息
ไม่ตัวเลิกไง
哎，我们赢过一回，那只能再赢一回。
ชอบอย่างเงี้ยปั๊บไอ้เหี้ยไว้เปิดมาหาข่าวอะไรเนาะ
มีสแกน line up อยู่ไหม
มี
เยอะเยอะเยอะปั๊บเยอะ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 เหมือนจะบีนะ
发射烟幕，
โอเค
ลงมาแล้ว
เนี่ยมาเลยปั๊บ
ไปลอยนะ
ยังไม่เข้านะยังไม่เข้านะพี่
โอเค
โอเค
รู้ผมละ
เข้าเราบอกนะ
เข้าเข้า
โอ้
จะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว
ยี่ไวเปอร์ตัวเล็ก
ปีปี
เฮ้ยขึ้นมาหมดแล้วสวย
สวยพี่
爆能器已部署。
ครบหรอครบสามเลยยินสามเลย
ว่าให้หมามันจะเอ
最后一人。
โอ้105
精准到位。
ไวเปอร์105นะ
หน้าสองเลย
บีน่าเล่นหลอก นั่นตีไปไหนมันอ่ะ
ลอง
ลองพี่
ลองเอาลองก่อนได้ปะสวย
攻方获胜。
พี่ยิงผมโง่มากเลย
攻防转换前最后一回合。
โดนแฟดด้วยเมื่อกี้
คิดไม่ทัน
ข่าวเลย
timing ไม่ค่อยน่ากด smoke เท่าไหร่เมื่อกี้
ตัวกู ulti เอ ulti หรอเอมันเข้าไหนวะมันเข้าห้องน้ำหรือว่า short วะ
โดน ulti ใส่แม่งเลยสัส
กูติเลยน้องกูจะติ
สู้แม่งเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวผมโดดไปแล้ว
เชี่ยบินมี ulti สัตว์ไว้ไม่ได้กู
ไปตั้งห้องน้ำตั้งห้องน้ำมาห้องน้ำแล้วมาห้องน้ำแล้ว
บีไม่เจอ
โอ้108 อี
โอ้ เข้ายัง
投放烟幕。
เราถามนี่มึงว่าไง
94 94
ตี
สวย
นี่ทำนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้พักซ้อมก่อนนะพี่เดี๋ยวเข้ามาคุยกับผมในดิสหน่อยทุกคนเลยพรุ่งนี้
爆能器已部署。
ผมพอจะรู้แล้วว่าปัญหามันอยู่
嘿，你惹毛我了！
เป็นผิดลงพี่ไป
正中要害。
สวย
เวลา
ต้องเดินแล้ว
บีตันติจากนี่
น่าจะมีตัว
发射烟幕。
ใช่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 
บีอยู่ใน
还剩一名敌人。
สวย
ตัวนี้คิดว่าเมนนะมีสโมกลูกหนึ่งพี่
โอ้หนึ่ง
สโมกสไปร์ด่วน
发射烟幕。
มองกันหน่อย
最后
เฮ้ยพี่ออก
ไม่หลังกล่องสวย
สวยสวยสวย
ทันอยู่ทันอยู่ไอ้พี่เหลือสโมกกับพี่สโมกสไปร์ทุกครั้งเลยเวลาแบบ
你们想
ได้จังหวะก็
力挽狂澜。
能带队的还是有些本事。
上半场我方主家，我方进攻，拿到爆能器了，我们不会还手。
ขอบอมครับ
ผมว่าผมไปนีออน full time ดีกว่าผม
丢弃爆能器，
กับทีมเราอะนะ
上子弹。
ผมว่าเดี๋ยวเราน่าต้องกลับเล่นดูเอลสอง
เออ
เป็นอย่างนั้น
เวลสองน่าสนใจนะ ระวังมันดันมานะ
เดี๋ยวค่อยคุยกันพรุ่งนี้วันนี้เล่นไปก่อน
มาไอสัตว์เดี๋ยวกูจัดแม่งไอ้เย็ดแม่
ถือแฟตล้อเบรกเลยพี่ถือแฟตล้อเบรกเลย
铁壁他
โอเค
ถ้ามันตันมาก็ปาแฟดออกเลย
สโมกมานะ
มา
สแกน
มาเช็คดิ
เฮ้ยมันดันเอง
มี
โดนกัดโดนกัด
เฮ้ยห้องน้ำดันนะ
น้ำมันเยอะขวาไปแล้วกลับแล้วกลับบีได้ปะฮัลโหลกลับบีได้ปะเยอะเยอะเยอะ
กับบีกับบีกับบี
โอเคโอเคโอเค
投放烟幕，
วิ่งเลยหมดแล้วบีไม่มีแล้วครบแล้ว
隔离解除。
เอาเลย กูไม่มีแล้ว
发射烟幕，
ถ้าผมตัดใกล้ตัว
แฝงมาแฝงมา
ไปหลังตามมา
พี่โลพี่โลพี่โล
สองสอง
ฝั่งสองเลยปะ
เฮ้ยขึ้นข้างบนไปนะ
ตลาด
พี่โทรไปแล้ว
爆能器已部署
เฮ้ยอยู่ฮูก้าละฮูก้าละ
เก้าเก้า
ทีทีตัวหนึ่งทีทีตัวหนึ่ง
ตายฟรี
ยิงไม่ทัน
พี่ไผ่มีลาบใช่ไหมพี่
มี
เซนแม่งสุดยอด
สวย
ทีทีสองทีทีสองทีทีสอง
还剩一名敌人，
โอ้โหเนี่ย
最后一人
เอาเข้ามาแล้ว
ไซส์ไซส์อุ้ย
ปล่อยไปเลยพี่ปล่อยไปเลยพี่
燃烧弹用完了，
โอ้โหต้องไม่ทันแล้วพี่พี่ต้องเดินแล้ว
ยิงยิง
ไม่ทันแล้ววะ
อุ้ย
ไม่ทัน
力挽狂澜。
นั่นแหละนั่นมันนั่นมัน
ไม่เป็นไร
回蛇，
爆能器在我这儿，
机会来了。
上子弹！
พี่ตังง่วงง่วงแล้วไงต้องรีบส่งพี่ตังนอนเลยเป็นห่วงสุขภาพเดี๋ยวต้องทำงานเนี่ย <laughs> ข้ออ้างคนขี้แพ้จัดอี
上子弹，
ยังไม่แพ้นะ
上子弹，
ขอบอมหน่อยครับ
ปั๊บไอ้สัตว์มึงแจกเบอร์โทรเหรอเนาะ
丢弃爆能器，
轮到你们了。
084ไงไม่ไหวกับแม่งแล้วอ่ะ
不掉
หมาหมาหมา
标记一个，
烟幕，
พี่โลบอกแล้ว
ห้องน้ำดันห้องน้ำดัน
โอ้โหมันดันห้องน้ำสองนะ
发现敌人，
เยอะ
โอ้ยกูทำไอ้เหี้ยอะไร
แฝงมา
นี่ออนหลังนะ
เราดักหลังให้
เล่นไม่กลัวเหี้ยอะไรเลยทีมันตอนนี้
กลัวอะไร
ไอ้
เออพ่อมันไม่ตายไอ้เหี้ย
守方获胜。
พ่อมึงเถอะ148
赛点，
拿到爆能器了，
กูโคแล้วกู
อ๋อเนี่ย
ไม่ซื้อเกาะตายแล้ว
ถือไม้เกาะพี่ถือปืนเว้ย
โดนนวดจัดเลยวันเนี้ยอันนี้โดนนวดแบบนวดเละเลย
ไม่ทุกคนจะได้มีไฟเวลาแพ้เยอะ
หรอมอดแล้วนี่ตอนนี้มอดไหมแล้วกูมอดเลยอะ
ๆผม
สัตว์
ว่าเราแก้ปัญหาไม่ถูกจุด
แม่งเลยเหี้ยมาเหี้ยดูลิสมา
เฮ้ยหลังด้าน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 
发射烟幕，
มาดิ
命中靶心，
เดินเลยเหี้ยในสมอง
爆能器落在 A 区。
โอ้ตายเนาะ
มาดิ มาดิ
เฮ้ยไปก่อน
แค่ spike drop อ่ะ
ดีดเฟด
มึงเอาไปสองแล้วน้องพี่ขอหนึ่ง
เฮ้ยครบสามเลยปะมันอยู่นั่น
ได้พี่ ได้ เดี๋ยวผมเอาให้สองนะพี่ตัง
最后一人
อ้าวอันไหนพี่เอาหนึ่งอะ
มันยิงอะไรกูไม่รู้
คิตตี้ดิคิตตี้เก็บสาม
รู้มึงนะ
ไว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 
ไม่รู้นะ
โดนผมหมดผมเอาให้เสมอ
โง่กับเมนโอ้มึงดูมันยิงไง โดนเหมือนกูเลย
เออมึง
守方获胜。
โผล่นี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้